ครับก็ Iron Man Mark สี่สิบสาม ที่ได้รีวิวไปนะครับ ก็ตัวเก่านะครับ ผมก็จะเอามาทำเป็นสีดำนะฮะ ตอนนี้ก็ สีมันจางแล้วนะครับ สองปีนะฮะ งาน Legend Creation นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาไปทำเป็น Iron Man สีดำนะฮะ ครับก็ถ่ายเอาไว้ดูก่อนนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของ จะเลือกลายนะครับ ในส่วนที่จะให้ยังคงอยู่นะครับ จะเป็นสีทองนะครับ ที่คิดไว้นะ จะเอาสีทองไว้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนจากสีแดงเป็นสีดำนะครับ ก็รอดูครับว่าจะสวยไหมนะครับ เดี๋ยวลอง <laughs> ต้องลองดูนะฮะ ครับ เพราะก็สามารถถอดทีละชิ้นนะครับ ไปพ่นสีได้นะ ในส่วนนี้นะครับ นะครับ แต่ยังไม่ได้ลองถอดขานะ ก็น่าจะถอดได้เหมือนกันละฮะ เดี๋ยวต้องลองดูนะครับ เป็นบอลจอยเหมือนกันนะฮะ ครับ ก็จากการพ่นนะครับ เอามาตากแดดนะฮะ แล้วก็เตรียมประกอบนะครับ ว่าจะสวยแค่ไหน เดี๋ยวมาดูกันครับ ครับ ก็ทำสีเรียบร้อยแล้วนะครับ อาจจะมีรกๆหน่อยนะฮะ เพราะว่า ฝนตกนะฮะ <laughs> รีบแกะ สีไปหน่อยนะฮะ ทำให้ ตรงขอบนะฮะ มีการปนของสีนะ ก็โดยรวมผมว่าโอเคนะครับ ก็ลองดูครับ เผื่อจะ ทำแล้วโดนใจนะฮะ ทุกคนนะครับ โอเคครับ คลิปนี้หวังว่าเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ สวัสดีครับ
สำหรับผู้ที่สนใจกาแฟกุหลาบนางฟ้า กาแฟเพื่อสุขภาพนะคะ โดยเราจะแปะลิงก์การสั่งซื้อไว้ให้ข้างล่างค่ะ จากปกติราคา สองร้อยห้าสิบ บาท เราลดให้ทันที ห้าสิบ บาท เหลือกล่องละ สองร้อย บาท ส่งฟรีค่ะ
อยากแต่งต้องได้แต่งนะคะทุกคน บริการเช่าสินสอดพิสูจน์แล้วผู้ใช้บริการมากกว่า สองร้อย ราย รีวิวเพียบเชื่อถือได้ไม่เทงานแน่นอนค่ะ ความลับลูกค้าคือความลับของเราเหมือนกันเนาะ จะเช่าสินสอดเท่าไหร่ว่ามาเลยจ้า